Capitalism: Better business for good life.
Wealth Done Podcast
รายการที่อยากผลักดันให้คนหันมาวางแผนทางการเงิน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Wealth Done Podcast รายการที่อยากผลักดันให้คนหันมาวางแผนทางการเงินนะคะ ตอนนี้เราชวนพี่จิ๋ม สุวภา เจริญยิ่งนะคะ มาคุยกันถึงเรื่องการวางแผนภาษีเนาะ จริงๆมันวางได้ทั้งปีเลยใช่ไหมคะพี่จิ๋ม สวัสดีค่ะพี่จิ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องย้วยค่ะ ก็วางได้เพียงจริงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราคงคุยเรื่องการวางแผนภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาแล้วกันดีไหมคะดีเลยนะคะค่ะ
ดีเลยค่ะ
คือบุคคลธรรมดาเนี่ยเราคงรู้ว่าทุกปีเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราจ่ายรับเงินเนี่ยตั้งแต่1มกราจนถึง31ธันวาคมเนี่ยเราจะไปคำนวณแล้วก็เสียภาษีจริงๆเนี่ยวันที่31มีนา
อืม
นะคะแต่สิ่งที่เราน่าสงสารมากเลยคือระหว่างอาชีพอื่นเนี่ย
ค่ะ
หรือบริษัทเนี่ยเขาทำกันเสร็จแล้วเขาก็ค่อยไปคำนวณว่าเบ็ดเสร็จเหลือเท่าไหร่ไปจ่ายภาษีกันเดือนมิถุนามนุษย์เงินเดือนนะคะจะโดนเขาเรียกว่าหักยอดหญ้า
ยังไงคะ
หมายถึงหักหน้าที่จ่ายก่อนเงินเดือนเข้ากระเป๋าเลยสังเกตไหมคะเวลาเราเปิดซองเงินเดือนปั๊บ
ใช่ค่ะ
ภาษีหักหน้าที่จ่ายบางคน 15% บ้าง 20% บ้าง แล้วบางคนฐานภาษีสูงมากซึ่งอาจจะกลายไปถึง 35% ซึ่งเป็นภาษีที่สูงสุดสำหรับบุคคลธรรมดา
อืม ค่ะ
เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเอื้อให้เราลองคิดถึงว่าเอ๊ะ เรามีช่องทางในการที่จะประหยัดภาษีนะคะหรือว่ามีการเสียภาษีน้อยลงหรือมีบางส่วนที่รัฐเนี่ยท่านส่งเสริม
ค่ะ อืม
ให้เราเนี่ย ใช้สิทธิทางภาษีได้
ค่ะ
นะคะแม้กระทั่งการบริจาคนักพรรคการเมืองนะก็ยังให้เรา บริจาคได้โดยไม่ต้องเสียภาษีนะคะเป็นเงินเอ็กซ์ตร้าพิเศษ
ค่ะ
งั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องการวางแผน ภาษีสำหรับบุคคลธรรมดากันนะคะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่ามันมีภงรหลายรูปแบบแต่พี่คงไม่ได้คุยเยอะแต่มันทั้งหมดที่เรียกว่าวงเล็บ1 2 3 4 5ถึงวงเล็บ8เนี่ยมันเพราะบุคคลแต่ละอาชีพเนี่ยมีการรับรู้รายได้ที่แตกต่างกัน
อืม
วันนี้พี่ขอพูด part ของวงเล็บ2ซึ่งเป็น
ค่ะ
part มนุษย์เงินเดือน ใช้อย่างนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ
รายได้หลักๆของมนุษย์เงินเดือนแน่นอนคือเงินเดือน นะคะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันมีรายได้อีกส่วนหนึ่งที่ได้จากเงินลงทุนเช่นดอกเบี้ย กับเงินปันผลซึ่งได้จากการซื้อขายหุ้นนะคะ สองส่วนนี้ถ้าดอกเบี้ยเขาจะมีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาเนี่ย 15% เงินปันผลก็จะมีการหักหน้าที่จ่าย 10%
อืม
สองตัวนี้เราต้องมานั่งคำนวณแล้วชั่งน้ำหนัก ถ้าเราไม่มีรายได้อื่นเลยมีแค่เงินปันผลกับเงิน ดอกเบี้ย
ค่ะ
เชื่อไหมคะเกือบจะขอภาษีคืนได้เกือบทั้งหมดเลยกลายเป็นรายได้ทั้งหมดเนี่ยที่เขาหักไปเนี่ยเราได้กลับคืนมาเกือบทั้งหมด นั่นคือตอนนี้สำหรับบุคคลประเภทวงเล็บ2เนี่ยซึ่งเป็นบุคคลที่เกษียณเนี่ยวันนี้พี่ก็ recommend ให้ซื้อขายหุ้นได้รับเงินปันผล recommend ให้ฝากเงินเพื่อมีดอกเบี้ย
อื ม ค่ะ
และเขามาขอดอกเบี้ยคืน แล้วก็ขอเงินปันผลคืนซึ่งเขาเรียกว่าการเครดิตภาษีเงินปันผลอันนี้เป็นหนึ่งช่องทางซึ่งวันนี้คงยาวที่คุยจบไม่ได้ นะคะ แต่ เรื่องราวตรงนี้กลับมาบุคคลธรรมดากันก็คือเรามีรายได้เงินเดือนมีรายได้จาก ดอกเบี้ยมีรายได้เงินปันผล รวมเป็นรายได้รวมแล้วเนี่ย แคตตากรีนี้เนี่ยเขาจะยอมให้เราหักลดหย่อนได้ปกติเช่นบุคคล หักลดหย่อนต่างๆเสร็จแล้วพอมาถึงตรงที่เรื่องวางแผนเนี่ยมันมีการซื้อประเภทกองทุน เพื่อการวางแผนภาษีซึ่งเรารู้จักในนาม RMF วันนี้ก็มี SSF ซึ่งสมัยก่อนทุกคนอาจจะรู้จักในเรื่อง LTF เพื่อเปิดโอกาสให้เข้าใจเรื่องลงทุนเท่าไหร่ก็ได้รับ
ค่ะ
การหักลดหย่อนภาษีเท่านั้น โดยที่เงินลงทุนนี้ไม่ให้เกิน 15% รายได้รวม
อืม
สูงสุดถึง 500,000 บาททีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้วางแผนอันที่หนักหน่วง
ค่ะ
2 คือเรื่องประกันชีวิต นะคะยอมให้เราซื้อประกันชีวิต
ค่ะ
ได้ถึง 300,000 ซื้อประกัน วินาศภัยได้อีก 100,000 เลี้ยงดูอุปการีคุณพ่อคุณแม่นะคะได้อีกคนละ 30,000 เลี้ยงดูไปซื้อบ้านดอกเบี้ยบ้านอีก 100,000 นะคะแล้วก็มีการเงินบริจาคให้สาธารณกุศลซึ่งสามารถเป็น 10% รายได้รวม พี่จิ๋มเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่เสียภาษี 35% มาตั้งแต่อายุ 20 กว่านะคะซึ่งคนทั้งประเทศไทยอยู่ประมาณ
ว้าว
10,000 คน ก็ฟังแล้วก็ดูรวยนะคะแต่เปล่ามนุษย์เงินเดือนไม่ใช่คนที่ร่ำรวยที่สุดแต่โอเคด้วยสายงานด้วยวิชาชีพเนี่ยเราเป็นกลุ่มคนที่ได้รับเงินเดือนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยถูกท้าทายด้วยการวางแผนภาษี คำคำนี้ต้องระวังว่ามันไม่ใช่การเลี่ยงภาษีการวางแผนก็เพราะว่าแต่ละช่วงของการเรียกเก็บภาษีมันแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะคือถ้าเสียภาษี บุคคลธรรมดาสูงสุด 35% แต่ถ้าเสียภาษีอย่างพี่เนี่ยเงินปันผล 10% เนี้ย พี่ก็ไม่นำมารวมคำนวณเพราะ 10% ถือเป็นฐานที่ต่ำกว่า 35
อืมค่ะ
ในขณะที่พี่พูดตอนต้นถ้าคุณเป็นเกษียณคุณไม่มี35คือไม่มีรายได้ละ
ค่ะ
10% ที่คุณได้จากเงินปันผลเนี่ยเผลอๆได้คืนทั้งหมดเลยอันนี้คือวิธีที่เราดูและวางแผนกัน แต่ละคนจะมีเรียกว่าโครงสร้างหรือ structure ที่แตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
ถัดไปอีกก็คือว่าในการที่มีรายละเอียดเนี้ย ขออนุญาตแนะนำว่าวันนี้ในการคุยก็อาจจะมองภาพไม่เห็นแต่ทั้งตลาดหลักทรัพย์ทั้งกรมสรรพากรนะคะ มันมีเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมี section หนึ่งเรื่องเงินทองต้องวางแผนเนี่ย
อืมค่ะ
นะคะกดเข้าไปในตรงนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่าวางแผนภาษี นะคะแล้วก็เป็นที่เข้าใจว่าเราฐานะเป็น บุคคลในชาตินี้
ค่ะ
การเสียภาษีเป็นหน้าที่
อืม
นี่คือความรักชาติอันแรกสุดเลยที่คุณไม่ต้องไปหาที่ไหน
ค่ะ
แล้วมันบางคนบอกผมเสียที่นี้ผมไม่เห็นได้ใช้แต่นั่นคือการที่เราเจือจุนคนทั้งประเทศ
ค่ะ
นะคะเราคงจะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพราะงั้นการเสียภาษีเป็นเรื่องที่ต้องทำ แต่การวางแผนก็คือ1ต้องรู้จักประเภทรายได้ 2รู้จักประเภทของรายจ่ายและการบริหารจัดการรายจ่าย 3รู้เรื่องการหักลดหย่อนภาษี อันนี้คือ 1 2 3 เรื่อง
ค่ะ
นะคะที่ต้องเรียงร้อยเข้ามา ทีนี้การรู้จักประเภทรายได้เนี่ยก็เพราะว่าถ้าเป็นพวกเงินเดือนไอ้วงเล็บ2ง่ายมากนะคะแต่ขั้นของเงินเดือนซึ่งจาก 35% เนี่ยมันมีขั้นที่เสียแค่ไม่เสียเลยก็ได้
ค่ะ
เช่นถ้าสมมติคุณมีรายได้ต่อปี 150,000 บาทแรก คุณไม่ต้องเสียภาษีเลยศูนย์ นะคะซึ่งที่พี่บอกอันเนี้ยงั้นพอคุณจ่ายปันผลจ่ายรายได้มาไม่ถึง 150,000 คุณขอคืนได้หมดนะคะ
อืม
ในขณะที่ 150,000 ถึง 300,000 เนี่ยคุณจะเสียอยู่ประมาณ 5% ค่ะจาก
ค่ะ
300,000 ถึง 500,000 เนี่ยคุณเสียอยู่ประมาณ 10% จาก 500,000 ถึง 750,000 คุณเสียอยู่ประมาณ 15% จาก 750,000 ถึงล้านคุณเสีย20จากล้านถึง2ล้านคุณเสีย25และจากล้านถึง5ล้านคุณเสียอยู่30ต้องเกิน5ล้านเท่านั้น คือ 35% คำถามคือเอ๊ะ ถึงแม้เราจะมีรายได้5ล้านเราเสียไม่ถึง35ได้ไหมอ๋อได้เพราะมันมีเรื่องลดหย่อนไงคะ
อืม
มีเรื่องการเอาลดหย่อนวิ่งเข้ามาเจอ RMF 500,000 SF 500,000 ลดไปแล้วล้านหนึ่ง มันก็หายไปเลยจากที่รายได้5ล้านก็ลงไปฐาน30ทันทีเพราะว่ามันต่ำกว่า5ล้านจากฐาน30ทันทีเป็นไปได้ไหมที่ผ่อนบ้าน100,000ผ่อนอะไรคะจ่าย ประกันชีวิตอีก 300,000 ก็หายไปอีก 5-6 แสน ลงไปถึง 300,000 อีก 10% ชั้นบริจาค จากเมื่อกี้3ล้านอาจจะลงไปเหลือ2ล้านนี่คือภาษีเพื่อการคำนวณนี่คือวิธีการของมันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ ขอเรียนว่าถ้าท่านเป็นคนที่อยู่ในเมืองเรียนท่านเคยต้องกรอกใบ ภาษี ก็ไปที่ช่องรายได้พึงประเมิน ในช่องนั้นเนี่ยก็จะมีว่ามีรายได้อะไรบ้างที่เข้ามาการวางภาษีเนี่ยการใส่ใจในรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
แล้วเริ่มทำให้เราเข้าใจเรื่องลงทุนที่ให้เราลดหย่อนเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการบริหารจัดการได้ทันที นะคะ งั้นสิ่งที่ตามมาคือ เราต้องมีการเก็บใบเสร็จ ตลอดทั้งปี
อืม
ก็คือเราไปได้ดอกเบี้ยเมื่อไหร่ได้ปันผลพี่ก็จะมีซองซองหนึ่งหรือบางคนก็มีเก๊ะเก๊ะหนึ่งได้รับใบไอ้พวกปันผลมาเนี่ยคุณก็โยนเข้าเก๊ะไป
ค่ะ
แต่วันนี้ความดีของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่มีสำนักงานTSD ซึ่งเป็นทะเบียนของการพวกหลักทรัพย์เนี่ยเราสามารถล็อกอินให้
ค่ะ
TSD ปริ้นทั้งหมดทั้งปีของเราเนี่ยออกมาได้เลยนะในการเก็บรายละเอียดพวกนี้มันก็จะดีมากๆนะคะ
อ๋อ
ก็ชักชวนทุกท่านว่า 1 เข้าใจรายได้พึงประเมินและรายได้พึงประเมินบางอย่างเช่นทางด้านฟรีแลนซ์ซึ่งอาจจะมีโอกาสพูดเนี่ย
ค่ะ
หรือเป็นวิศวะหรือเป็นคุณหมอเนี่ยเขายอมให้คุณหักลดหย่อน 50% ของรายได้เลย
อืม
นั่นหมายถึงว่าคุณมีรายได้3ล้านก็อาจจะลดหย่อนให้ 50% ไปเลยก็ได้ งั้นการดูแต่ละนี้หรือเป็นนักเขียนนะคะมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่ารับจ้างทำของเข้าวงเล็บ8อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีสิทธิ์ในการลดหย่อนที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เช่นสิ่งที่ตามมาคือรายได้จากการจ้างงานจริงหักลดหย่อนได้ 50% ก็จริงแต่เขามีแคปไม่เกิน 100,000 บาทเพราะฉะนั้นพอเราหักบุคคลมันเลยได้แค่100,000 บาทแต่มันจะมีรายได้จากอาชีพอื่นเช่นอาชีพอิสระ6อาชีพนะคะสามารถหักลดหย่อนได้ใช้จ่ายได้ 60%
ว้าว
ซึ่งอาชีพอิสระเนี่ยจริงๆแล้วฟรีแลนซ์หลายคนถ้าคุณ classify อาชีพอิสระคุณหักลดหย่อนได้60หลายคนไม่ทราบไปหักลดหย่อนที่แสนเดียว
อืมค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าอาชีพพวกทนายความวิศวะสถาปนิกผู้สอบบัญชีเนี่ยก็หักค่าใช้จ่ายได้ 30%
30%
แพทย์หักได้ 60%
ค่ะ
ค่ะและบางทีเนี่ยรายได้จากการให้เช่าทรัพย์สินบางท่านเนี่ยไม่ได้มีรายได้อื่นเลยแต่มีทรัพย์สินให้เช่าเนี่ย
ค่ะ
เช่นบ้านโรงเรือนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้ 30% ที่ดินเพื่อการเกษตรหักได้20ที่ดินที่ไม่ได้ใช้ในการเกษตรหักได้15ยานพาหนะที่ใช้เพื่อการให้เช่าทรัพย์สินหักได้30นั้นมันก็มีอาชีพจากการปล่อยเช่าอีกเหมือนกัน
อืม
นึกออกไหมคะแล้วมันก็จะตามมาด้วยว่าเอ้ย อ๋อมีรายได้จากการรับเหมา อุปกรณ์และสัมภาระซึ่งตรงนี้มันก็จะมีว่าตามสมควรและอาชีพรับเหมาหักค่าใช้จ่ายได้ 70%
โอ้โฮ
นวลถึงว่าโอ้เฮ้ยเอ๊ะอาชีพเราทำอะไรเราทำอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องไปศึกษานะคะใช่ๆ
ศึกษาหรือว่าการขนส่งหรือรับจ้างด้วยยานพาหนะหักค่าใช้จ่ายได้ 80% การแสดงของนักแสดงนักร้องดนตรีอันนี้คือถ้าส่วนตัวในนามถ้ารับในนามส่วนตัวเนี่ยนะคะส่วนไม่เกิน 300,000 หักค่าใช้จ่ายได้60ส่วนที่เกิน 300,000 หักได้40แต่กันนั้นก็ดีดารานักร้องวันนี้ก็เลยใช้การตั้งบริษัทแทนที่จะมารับในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นก็เลยเป็นความสนุกไหมคะที่บอกว่า
อือฮึ สนุกมากค่ะ
หรือว่าบางทีนะคะนิดนึงอีกเรื่องนึง ทรัพย์สินทางปัญญาต้องพูดให้ดีเลยเฉพาะค่าลิขสิทธิ์จากการเขียนเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้
ค่ะ
50% แต่ไม่เกิน 100,000
อืม
งั้น1ประเภทรายได้
ค่ะ
ตกในวงเล็บไหน 1-8 นั่นคือการพิจารณารายได้พึงประเมิน2ค่าใช้จ่ายที่หักลดหย่อนได้ซึ่งจะแตกต่างกันถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนคุณก็หักลดหย่อนบุคคลอะไร ลดหย่อนบุตรลดหย่อนอุปการะคุณพ่อแม่นะคะเสร็จแล้วก็คือลดหย่อนเพื่อภาษีอย่างที่บอกก็คือ3ก้อนนี้ ในแคทจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ที่จะเริ่มต้นคือ1กลับไปดูของตัวเองที่เคยเสีย
อืม
กลับไปศึกษาช่องทางในการลดหย่อนภาษีเรื่องการลงทุนกลับไปลองคำนวณไหมว่าจริงๆเนี่ยคุณสามารถใช้ตรงนี้เพราะแต่ละคนบางคนไม่สนใจเลย
ค่ะ
ไม่มีซื้อบ้านไม่ซื้อรถไม่มีการวางแผนไม่ได้มีอะไรกลายเป็นเสียภาษีเยอะกว่าทั้งที่อีกคนเงินเดือนเยอะกว่าคุณตั้งเยอะแต่เขารู้จักจัดการเอาเงินไปวางแผนเอาไปอดออมถูกไหม
อืม
RMF เนี่ยถ้าคุณกลัวความเสี่ยงคุณไปซื้อพวกกองตราสารหนี้ซึ่งได้เงิน ผลตอบแทนประมาณ 3% ต่อปีแต่เงินต้นอยู่เสมอ
ค่ะ
แต่คุณลดหย่อนภาษีที่เสียไปเนี่ย 20% แสดงว่าเงินก้อนนั้นน่ะคุณก็ได้คืนกลับมา 20% เป็นผลตอบแทนทันทีค่ะ
อืม
นี่คือความสนุกของเรื่องราวนะคะค่ะ
จริงค่ะพี่จิ๋มคะแต่ว่ามันจะมีคนบางกลุ่มเหมือนกันที่เขาไม่เคย รู้เลยว่าตัวเองต้องเสียภาษีด้วยซ้ำแล้ววันหนึ่งแบบมีเงินเดือนเยอะจำนวนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขา
ค่ะ
เขาเรียกว่าไงอะแจ้งสรรพากรตอนเนี้ยเขาจะถูกเก็บย้อนหลังไหมคะ
ต้องมี1และ2คือสรรพากรก็ต้องไม่มีเวลาติดตามมาก
อืม ค่ะ
นะคะแต่ว่า เรามีหน้าที่ต้องเสียมันเหมือนกับด้วยความเคารพอะเหมือนกับเราทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งพูดมียาบ้าอยู่ในกระเป๋าอะเป็นความผิดแน่ๆแต่จะมีคนมาตรวจเจอหรือเปล่าเราตอบไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่แนะนำเลยคือไม่ควร ที่จะไม่เสีย
ค่ะ
นะคะการยื่นอย่างน้อยก็สำคัญเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องยื่นนะคะ
อืม
ทีนี้ทิปนิดหน่อยก็คือ1สามีภรรยาควรแยกยื่น
อา
ต่อให้จดทะเบียนสมรสก็ควรแยกยื่นเพราะมันเริ่มจากฐานภาษีพอถ้ารวม
ทำไมอะคะ คนละอย่างเหรอ
คนละฐานกัน
อืม
นึกออกไหมคะที่เมื่อกี้พี่เล่าจาก 150,000 5% อะไรเงี้ยคือถ้ามารวมกันกลายเป็นเอ้ยคุณมี 500,000 คุณไปเจอฐานบน
อา
แต่พอแยกยื่นเป็น2บุคคล
ค่ะ
นะคะเทคนิคแรกก็คือสามีภรรยาควรแยกยื่นค่ะ
แยกยื่น
ถามมาคือแล้วเงินได้บางส่วนเนี่ยเป็นเงินได้ที่ยกเว้นภาษีก็มี
อืม
เช่นดอกเบี้ยนะคะบางประเภทที่เขาได้แบบเช่นบริษัทเขามี BOI
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่เขาจ่าย ไม่เสียภาษีจากตราสารของเขาหรือว่าปันผลที่เขาจ่ายไม่เสียภาษีหรือบางทีการถ่ายถอนหน่วยลงทุนคือหน่วยลงทุนเนี่ยซื้อไป10บาทขาย11บาทแต่ถ้าเขาจ่ายปันผลมาบาทนึงเจอภาษีเงินปันผลแต่ถ้าเราขาย11บาทไม่มีภาษีตรงนี้นี่คือวิธีที่ต้องศึกษาว่าบางเรื่องซื้อขายหน่วยลงทุนดีกว่ารอเงินปันผลจากหน่วยลงทุน
อืม อ๋อ
อย่างนี้เลยนี่คือเทคนิคนะคะ
ค่ะ
หรือว่าประเภทเงินได้ที่สามารถหักค่าใช้จ่ายสูงๆได้อย่างที่บอก
อืม
แทนที่เข้าแคท2ไปเข้าแคท4ได้ไหมไปเข้าแคท8ได้ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันนะคะซึ่ง
อืมค่ะ
อันนี้ลองไปดูกันนะคะเสร็จแล้ว บางคนก็บอกหรือกระจายเงินเพื่อลดภาษี
อืม
สมัยในอดีตนั้นกระจายเงินอาจจะได้ยินว่าเอาเพื่อน3คนจดเป็นนิติบุคคลจดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้มันทำอย่างนั้นค่อนข้างยาก
ค่ะ
มันก็เลยมีลักษณะที่ว่าเอ้ยบางเรื่องถ้ารายได้สม่ำเสมอก็จดเป็นบริษัท จะสังเกตว่าประทานโทษดารานักแสดงซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
อา ค่ะ
ใช้วิธีการไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะสลับที่อันนี้คือการเลี่ยงภาษีเลยคือใช้คนขับรถแม่บ้านเป็นคนรับเงิน
อา ค่ะ
ตอนหลังมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นก็คือถ้าคุณจดบริษัทซะ บริษัทมันหักค่าใช้จ่ายได้ตลอดถึงตอนจบถ้าสมมติรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเราเหลือไม่เยอะถึงแม้เสีย
อืม
20% จริงแต่มันอาจจะไม่มีเหลือเลยก็ได้เพราะว่าเข้าในนามบริษัทแล้วก็ออกได้ครบถ้วนจริงๆ
ค่ะ อา
ใช้จ่ายได้เยอะขึ้นเขาก็เลยเอาเข้าบริษัทดีกว่าเอาเข้าในนามส่วนตัวอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คือเขาเรียกว่าการกระจายรายได้เพื่อลดภาษีนะคะแล้วบางทีเนี่ย
ค่ะ
พวกเราเนี่ยเขาถือ ปีที่รับเงิน ยกตัวอย่างเช่นเงิน100,000เนี่ยจ่ายปีนี้ 50,000 แต่ไปจ่ายมกราวันที่2 50,000 มันก็กลายเป็นเงินได้
ของปีถัด
สองปี
อืม
เสียภาษีของปีถัดไป นี่คือการวางแผนเหมือนกันว่า
อ๋อ
คือจริงไม่มีอะไรเงินรายได้เดือนธันวาแทนที่เข้าเดือนธันวาขอเข้าเดือนมกรานั่นคือสิ่งที่พวกพี่ในฐานะอยู่แบงค์เนี่ยเราจ่ายโบนัสเนี่ยเราจ่ายโบนัสข้ามปีเสมอ ก็คือว่าโอเค performance ดูถึงธันวานะแต่โบนัสจ่ายมกรา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คือการ shift การเสียภาษีไปอีกปีหนึ่งเลย
ค่ะ
ค่ะหรือบางบริษัทเขาไปถึงมีนาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ เสร็จแล้วตามมาด้วยคืออันนี้คือเขาเรียกว่าการกระจายเงินได้ในหลายปีภาษีนะคะเสร็จแล้วก็คือใช้สิทธิ์ในการเลือกหักหน้าที่จ่ายที่แตกต่าง
อืม
คือสำหรับเราหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมันเหมือนไม่ได้แตะเงินเลย พี่ก็เบิกเอาจากยอดย่าเลยนะ <laughs> คือเงินยังไม่ทันเข้ากระเป๋าเพราะฉะนั้นถ้าบางรายการซึ่งยังไม่มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายแล้วยอมให้เรารวมคำนวณอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รวมคำนวณได้
อืม
แล้วก็บางทีในหักที่จ่ายเนี่ยสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยกรอกให้เต็มไปก่อน อย่างพี่กรอกเต็มเนี่ยเวลาบริษัทเขาหักเขาจะได้หักน้อยลงนึกออกไหมคะคือเราใส่ลดหย่อนไปเต็มเลย
ค่ะ
ซื้อ RMF อาทิตย์เพราะฉะนั้นพอเขาคำนวณเขาจะหักหน้าที่จ่ายเราน้อยลงเพราะฐานภาษีเราน้อยลงอันนี้ก็เป็นวิธีที่แจ้ง
อ๋อ
ฝ่าย HR ของบริษัทเลยว่ามีลูกกี่คนลดหย่อนพ่อแม่นะลดหย่อน เงินกู้บ้านลดหย่อนประกันชีวิตลดหย่อนประกันภัยลดหย่อนเรื่องของเงินบริจาคเต็มทุกแคทมันก็ทำให้การเสียลดหย่อนน้อยลงนะคะค่ะอันนี้คือื
อ ม
เทคนิคแบบคร่าวๆอย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะต้องลองไปปรับใช้ดูนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยแจ้งไปก่อนก็ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วอาจจะอย่างที่พี่จิ๋มบอกว่าถูกหักต่างๆแล้วอาจจะไม่ต้องเสียภาษีก็ได้
ค่ะ หรือว่าเสียน้อยลงเยอะเลย
ใช่เพราะว่าคนรุ่นใหม่อาจจะแบบ
นะคะ
ลืมเรื่องนี้ไปแบบว่า
ใช่
จบใหม่เพิ่งได้เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่เคยแจ้งสิ่งนี้มาก่อน
ค่ะ ถูกแล้วก็ที่คนจบใหม่ได้เงินเดือนเนี่ยนึกว่าได้เดือนล้านหนึ่งต้องเสียต้องเป็น
ค่ะ
10% จริงๆถ้าคำนวณไปนะเผลอๆเนี่ยรายได้พึงประเมินเนี่ยเขาอาจจะเสียต่ำกว่านั้นได้ค่ะแค่ 5% อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆ ค่ะ
แล้วก็พอเขาไปลงทุนได้เงินปันผลมา 10% หรือได้ดอกเบี้ยมา15
ก็ขอคืนได้
ก็คืนได้เกือบหมดเลยใช่
อืมดังนั้นจริงๆอย่างที่พี่จิ๋มบอกคือมันสนุกมากถ้าเราได้เรียนรู้แล้วก็วางแผนว่ามันมี
ใช่ ค่ะ
ส่วนไหนที่เราใช้ประโยชน์จากมันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
จิ๋มขอแนะนำเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ เงินทองต้องวางแผนนะคะcategory คือวางแผนภาษี
ค่ะ
มีบทความดีๆเยอะมากลองเข้าไปอ่านได้เลยนะคะค่ะก็เป็นตัวช่วยได้ค่ะ
อืม ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องการวางแผนภาษีนะคะสำหรับ Wealth Done Podcast ตอนนี้นะคะขอบคุณพี่จิ๋มมากๆเลยค่ะและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับใครผู้ฟังนะคะถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนทางการเงินนะคะก็ส่งมาถามพี่จิ๋มได้ที่ทุกช่องทางโซเชียลของ capitalread.co นะคะหรือว่า hello@capitalread.co ได้เช่นกันค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จิ๋ม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ